เมื่อสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าทรงได้เสด็จไปโปรดองคุลิมาลเพราะไม่ต้องการให้องคุลิมาลฆ่ามารดาตนเอง โดยพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปดักหน้าขององคุลิมาล และเมื่อองคุลิมาลได้เห็นพระพุทธเจ้าก็ได้ชูดาบแล้ววิ่งเข้าไปหาพระพุทธเจ้าทันที แต่ไม่ว่าองคุลิมาลจะวิ่งเร็วแค่ไหนก็วิ่งไม่ทันพระพุทธเจ้าสักที ทำให้องคุลิมาลได้ตะโกนเรียกพระพุทธเจ้าให้หยุด พระพุทธเจ้าทรงตรัสตอบว่าเราหยุดแล้วท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด และเมื่อองคุลิมาลได้ยินดังนั้นก็วางดาบและก้มลงกราบพระพุทธเจ้าเพื่อขอบวชเป็นพระภิกษุ ซึ่งต่อมาพระพุทธเจ้าจะได้พาองคุลิมาลกลับไปยังวัดเชตวันเพื่อประทานบวชให้ เพื่อให้องคุลิมาลได้มุ่งสู่หนทางธรรมและนำพาชีวิตสู่หนทางสว่าง หากแต่ผลกรรมที่เคยทำมาเมื่อครั้งอดีต พระองคุลิมาลจึงต้องเผชิญกับเคราะห์กรรมนานับประการ ไม่ว่าจะถูกชาวเมืองรุมประณามและทำร้ายจนเลือดตกยางออกทุกครั้งที่ออกไปบิณฑบาต มิหนำซ้ำภาพที่ตนเคยฆ่าคนมากมายยังตามมาหลอกหลอนให้จิตฟุ้งซ่านขณะกำลังปฏิบัติธรรม ทำให้พระองคุลิมาลตกอยู่ในสภาพที่ต้องทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก ต่อมาท่านได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงบอกให้พระองคุลิมาลอดทนอดกลั้นเอาไว้โดยองคุลิมาลจะเสวยผลกรรมแต่เพียงชาตินี้เท่านั้น ต่อมาพระองคุลิมาลก็ได้หลีกหนีไปปฏิบัติธรรมแต่เพียงลำพัง และได้ตั้งใจเจริญสติด้วยความไม่ประมาท และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายโปรดกดติดตามขอบคุณครับ